สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสกุลสกุลนะสบายดีก่อน
สบายดีปะลุง
น้องวิวสบายดีก่อนลูก
ข้าไปชื่อดู
บอกชัดๆลูก บอกเกี้ยงๆปากเกี้ยงๆฮะนะ เอาว่าว่าว่าไม่สบายดีป้าลุง ให้ไอผิดก่อนสบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุงบายดี
สบาย
ปะลุง
เอาว่าใหม่ๆดูว่าว่าชัดๆกว่าหันดูค่ะ
บายดี สบายดีปะลุง
แต่เก้าเจ้าคือว่าเกี้ยงกว่าหันบ่ลูก ฮะเอาตู้ตู้
ยัง โอ้ตื่น
ตื่นเมื่อกี้นี่ก็เลยปิดโหมดเครื่องบินผ้าเลือก หูมึงแน่ทั้งนั้นนะดำปี้ปี้อยู่ โอ้เสียงผ้าดังเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สาธิตอยากไปเที่ยวจะรู้เสียไปวันนี้
แต่สะท้องปิดสัญญาณไว้แล้ว น้องสาธิตกินบ่จักพันแล้วนี่
นั่นเลย
เออเอาให้น้องทอดน้ำแน่
เอาดู
กินบ่จักพันได้นี่นะ
โอ้ โอ
เมื่อกี้นี่เอามาจากห่อกินนี่
้
กินนี่เอามาจากห่อ
ทั้งห้าทั้งสองสาม
บอสเอาตอนแรกอะ
สอง
สองอันนี้อีซี่ เป็นเป็น
ห้า
ฮะ
ห้า
สอง สี่เอามาอีกอันนึง
โอ้ยยัง
เอามันจังสองอันพันหนึ่ง
อ้าวห้าเลย
หาพระเจ้าเอามาตอนนั้นเลยค่ะ
สอง
หาสองกะ
ไปเจ็ด
อันนั้นหนึ่งพัน สองพันสามพันเอามาอีกพันหนึ่ง เอาเอามาอีกเอามาอีกสามอันก็ได้เป็น เป็นหาพันเลย ผลน้องวิวกระเรียนนะ
อืมสาธิตจะไปขี่รถไปลูกก็ได้ไปบัด
เห็นบ่ แม่เว่าอยู่ฝนตกฝนตกยังว่าอยากขี่มักตะลุ
ไปกับยูเซโน่
แล้วดูสิโน แม่เว่าอย่างบ่เคยพลาดว่าอยู่ ฝนตกเนาะน้องวิวเนาะ ใช้หายไอทอนนะ
ผลมันเหลือที่กว่าวะ
ให้อีกอืม น้องวิวได้ค่ะ อ่าทูจ้าไอ้ก่อน ไอทิดเอ้ย ขอบใจไอทิดก่อนขอบใจไอทิดก่อน
โดย
ให้ไอทิดแก้ให้ แก้ให้น้องวิวแน่ บอกก่อน แก้ให้น้องวิวแน่ ภาพมันก็สิเป็นมืดวุบวับวับในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า มันค่ำเลยเนาะ
มัน
โอ้
มัน
บรรยากาศยามแรงๆเย็นๆลมเย็นห้วยห้วยพ่อแม่พี่น้องเลย ลูกสาวลูกชายหลานชาย เอ้ยใช่ลูกชาย วิววิวลูกไผ่ลูกวิวเป็นลูกไผ่
เป็นไรอ่ะ
<laughs> อันนี้แม่ยังนี่แม่ยังนี่ นี่
แม่อ้วน
อ้วนไผ
อ้วนนิ้ว
อ้วนไผ
อ้วนนิ้ว
เบาเลยกัน
นิ้ว
และอ้ายไผนี่
ไอชิ
ไอทิศอ้ายไผ
ไอนิ้ว
ไอวิวอีกแล้ว <laughs> ไอทิศอ้ายไผไอวิว
ไอชิด
ใช้ไอทอนนี่ค่ะ
น่ะไอโฟนน่ะ
อ๋อคนนั้นไอทอนบ่ไอไผ ไอไผ
ไอชิด
ไอทิศ <laughs> ไอทิศได้ค่ะไอทิศเป็นไอไผ ไอทิศไอไผ
ไอชิดไอบิว
เออไอทิศไอทอดจะเป็นไอทิศไอทิศจะเป็นไอวิวอืม ชาติเพิ่นเนาะแพงบ่แพงไอทิศบ่ แพงบ่ แพงไอทิศบ่ อย่าให้มากินเด้อขนมมาเด้อ <laughs> ว่าไอทิศกินว่าตั้งหลายพันแล้วมื้อนี้ สี่ห้าสิบแล้วมื้อนี้ โอ้ฮือไปช่างแม่ใจายตอนนั้นกะ
เอาไป ไอชีบอก
เช้าเก้า
นี่อ่ะ
นะ
เพิ่นนะเพิ่นนะ เออ ฉีดแถวตึกปากน้องก็อ่ะ
อีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
ใช่ปะ
แซ่บบ่น้องวิว แซ่บบ่อร่อยบ่ โอ้ยบุญไปสีดใช้ขนมขนิมไปละบัด กินจะดีก็ลูก
เดี๋ยวนี้
หาน้องก็ได้
ถูกต้อง
ฉีดให้แน่น้องก็ได้ จะดีก็ลูกนะ
มันชมเลยเขาสีเขาสีถึงดินะเขาเนาะ
เอ้ ย หาน้องน้องสมัครกันลูก อืม อุ้ย ยิ่งหน้าหย่อยิ่งหย่อกว่าเก่าไอทิศ อุ้ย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 เฮ้ยเตี่ยเอ้ย <laughs> พอแล้ว เห็นไหม <laughs> เอ้ยเสียงหัวสะออนช่อนเลย
ชมได้แล้วเลยเราฉี่ไปตรงนี้ แถมมันอยากกันอีกอีก
มันเป็นอันนั้นเนาะน้ำมันอารมณ์
เป็นยังไงเธอ
อือหือ เฮ้ยพอแล้ว
พอแล้วนะ สมเนี่ย
ฉีดให้น้องนะ อย่าฉีดลายปานนั่นเด้อน้องอ่ะเด้อ
อึกึ่งพอ คิดฉีดฉีดเชื่อละสองบาท
แซ่บปะลูก
มา
พอให้มันสุก
สามบาทสี่บาทพอ มาสี่บาทเด้อ หนึ่งสองสามสี่
ฮะเพิ่นก็อยากกดเอ้ย
เป็นยังไง ใช้ทางตัวเอง
เออลูกค้า เราเราใส่เงินลาวยังบ่ถนัด ใส่เงินลาวยังบ่ถนัด
เบียดวะนะ
เราใส่เงินลาวบ่ถนัดละ
ใครนะแม่
เอากะมันก็ถามแล้วที่เราเป็นไผ
โมเมนต์สั้น
แล้วก็เป็นลูกค้าเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
น้องสาธิตก็ถาม <laughs> เรายังงงงเงินเราอยู่
เก้าพลัง
<laughs> เรางง
เราจะได้เงินหน่อยไปให้ลูกเรา
อืม
ยกเลยป้าบุญนะ ป้าเดียว
สุดท้ายผลผ้าล้างซื่อๆผล
เราเราอย่าเอาเงินน้อยไว้ให้ลูกชายเรา
กิน อ่ะยกกินยกกิน
กินจับดีลูกกินจับดีไปไปนั่งน้ำน้องผู้เว้ย เอา
ตื่นได้สะดุ
ตื่นบ่วิวตื่นบ่
แต่นี่มันแต่
<laughs> ยังค่ะยังตาเพิ่นกินขนมเว้ย นางงามเพิ่นพุ่นน่ะ
มันเป็นสมบ่ลูกนะ
จบมาแล้ว
คือยืดแท้
น้ำสมบ่
เทใส่
สมเลย
อุ้ยเฮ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 ้ย
นางสาวงามเพิ่น
เฮ้ยเอาละ
นั่นนั่นนั่นทองแล้วเปื้อนนะ
ตำรวจที่จับบ่
เป็นตำรวจจับดอกเด้อ
แกเป็นใคร
เล่น
จับฉันมาทำไม
บิว
แกต้องการอะไร
บิวเห็นยัง
ตำตำรวจจับบ่ลูก
บิว
เออจับฉันนะ
จักรู้ตังลาวไปจักรู้ตังลาวไปตลาดเรื่อยนี่ อุ๊ย
เอ้า ปืนตำรวจยิงว่ะดิ
เออนำเนี่ย
ปัง
เขาถามว่าอายุจักปีค่ะว่าสองปีไปโอ้ยสามคนสี่ห้าปีค่ะว่า
ว่าฮู้จักวัดติ
อืม
ฮะเป็นได้ลูก
ชมเคยชมชมร้าน
สมๆหวานๆบ่ลูก
สตรอเบอรี่
ไปใช่ไหมแม่นบ่สตรอเบอรี่ เออสตอรี่ดิ ยังน่ะ
มันเหนียวว่ามือไปล้างมือไป
กาสนีก็
ไปล้างมือก่อนล้างมือก่อน มึงเนี่ย
อืม
ฮะ โอ้ย
ยับเขายับเขาได้เจ้า
ผู้หญิง ผู้หญิงผู้เดียวแต่ว่าบ่มักเล่นน้ำผู้หญิง
อืม
มักเล่นน้ำผู้ชาย ผู้หญิงเพิ่นบ่มักเพิ่นมักผู้ชาย
ตื่นว่า ที่แจ๊มือตามา
เมื่อนตาปั๊บไทยทิศบ่อยู่จักสิจังได เมื่อนตาปั๊บไอ้ทิศนะว่ะ แล้วก็ยังง่ายง่ายอ่ะบ่ละโอ้ย
ล้างมือไปลูกหล่ะ
ลืมตัวคนแซ่ไว้ผิดมือป้า
ล้างมือล้างปากไปลูกไปมันเหนียวไป
ถ้าว่าไอ้ทิศไปขี่รูดแต่ว่าถ้าสิให้เนาะ
กับผู้ไปลูกไป
ลุงบุญมาแล้วลุงบุญมาแล้วไปห้องลุงบุญเข้ามาพี่ไว้
มาอยู่แล้ว
เออ ลุงบุญเข้ามาได้
เสือเต้น
จะไพ่แล้วแม่บอก
ลูกลูกกูสิบ่อยากไปบ่
เออเสือเต้นเลย
แม่น ห้องห้องแล้วลงมาพี่
ใจ
ลงมานี่ลงมานี่
มานี่
ลงมานี่ นี่นี่สุเจ้าสองคนนั่นลงมานี่ มีไฟในรถนะ
ใจให้ละ
โอ้มีตัวเนาะลงมาโลดเจ้าน่ะ
อ๋อเราลำหน้ามันมา
ลงมาแล้วแม่
เกือบได้ใส่กันพอดีเลย
มีคนแต่นำนะ
นี่น้องเรานะ
น้องชายแล้วนะ
เฮ้ยนั่นนะอาจุมน่ะ เห็นว่าอาจุม อาอย่างมึงลูกผู้ชม
เอ้ยแล้วนั่งหันแล้วเราลงกันไร <laughs> เออชุดเจ้ากับบุพิษแล้วประตูฝุ่นอ้านี่ก็ไรลูกสาวคอยแล่นเต้นๆใช่ไหม
หาใครหามาโจ๊ก
อืมเพิ่นมารับเมียเพิ่นกินหมูกระทะได
มืออีใบบ่ล่างเงินหัวมันยังไง้นะ
เมื่อนี้เนาะพวก
มือเหนียวได้ใบขนมแล้วล่ะ
มีจักคนนั่งอยู่หั่นน่ะ
บ่ล่าง
ติดไปล้างมือแล้ว
สบายดีลุงบุญป้าจอย
โอ้ยสบายดี
บ่สบายปานใดสบาย
ดำคลือไอ้ดำ
บ่สบายปานใดเพิ่นว่า เข้ามาแต่เวทมื้อนี้โอ้แปลกๆเด้ว่ะ
เอ้าข่อยกำลังไปเอาตะกร้าผ้ามาซักนะ
ก็เลยโทรถาม อืม
รถให้มาตัวเห็น
บ่ได้บ่ได้บอกบ่ได้นัดล่วงหน้าบ่นะ
เออ บ่ได้มีแบบนัดบ่
เออเซอร์ไพรส์เมียเรา
เห็นรถ เอาไผว่าทวงผิดบ่วะรถลุงบุญรถลุงบุญโอ้ยตัวว่าลุงบุญสิมาไปสั่งตะเว้นว่ะ
เอ้าข่อยข่อยจมเมื่อคืนเนี่ยเขาคิดไปกินหมูกระทะข่อยว่าอยากเด้ข่อยว่า
เอ
ว่ะ
เพิ่นว่าบ่ได้ดอกมื้อนี้เพิ่นว่าเมื่อคืนนี่
อ
อืม
เลย
ถ้าสิเอาไปก็รถมันก็เต็ม ไปบ่ได้ซ้ำนะ
คนละสามท่านละสามซองว่านนี่เนาะ
แม่น
สองกันก็รีบ
ไปรถจักรก็
เตี้ย
อันไปสบาย
คือจ้อยคือจ้อยคือดำแท้
เฮ้ย
โอ้
นี่บ่มื้อนี้ป้าหลับ
เจ้า
อ๋อป้าจอย
นาก็ยังยังขาวกว่า
มีแน่สิให้
เดี๋ยวมีมีเนี่ยของมีของจะให้
ไม่คือสั่งมาแท้บัดอยาก
มีของให้บ่บิว
ของมาจากประเทศไทยพุ่นใด
ป้าโต
อ่าให้สบายเป็นคนจงให้เนาะ
บ่ ดำดำหน้าก็ยังได้ของขวัญเนาะดีใจเด้
โอ้
โดย
โหอันนั้นก็ได้ พูด
อืมอ้า
ทันทันทันสีเขียว
คืองามแท้เลยนี่
เข้าชี้แล้วนะว่าอะไรกัน
โอ้ยสี
มีเสือพร้อมแล้ว
สีค่อยมาก
เอา
แต่เสืออย่าให้ว่ายันมันใหญ่เนาะ
ลองเบิ่งแกเบิ่งใหญ่บ่
แกมันก็ใจ
สีเขียว
คือมึงรู้ว่ามีเสือนะ
แกมาก่อนเด้อ
ให้ลุงบุญเนี่ย
เนี่ยนะ
ลุงบุญเป็นเสือทีมไม่ได้ลุงบุญนะ
อันนั้นนี่เลย
นี่ของลุงบุญนั่นนี่
อืมแต่แต่สีนี่
เป็นทีมเลยลุงบุญ
บ่
ที่ไม่เคย
งามได้เลย
เบิด ฉินบ้านเฮาบ่ได้มีฮะ
เออเข้าใจ
เนาะ
โอ้งามเลยเฮ้ยของป้าจอย
งามบ่อยู่สีมันก็งามนะ
สีคักขนาด
โอ้ยเนาะ
ผู้ผู้ตีนมันก็งามจ้ะ
ตีนมันมีลายเบื้องเดียวว่าของมันน่ะค่ะแค่
เออคักคักคัก งามลายอะคือสินข้าวตะกี้นะเฮ้ย เนาะ
หายากเลยดิ
หายากได้นี่
เสียงเลย
ทั้งนั้นทั้งหัว
เดี๋ยวใบชาบ่
ปีกนก ปีกนก
สีนกบ่นี่
มีคู่คนได้สีเดียวกันเลย
บ่
แมนทีมงานทุกเจ้านะ มีทุกคนขาดผู้เดียว บ่แม่นทีมทุกเจ้า <laughs> โอ้ยน่าสิฮู้
พ่อมึงเอ้ย
<laughs> เอ้ยบอกคำก็ยังมีเลย
บอกคำแฟนสาวทองว่ะ
เขียนฮอดพุ่นได้เดี๋ยวนี้
เจ้าห้องพ่อหรือว่าจะมาอยู่
จับดีโด้ลุงบุญ
ฮะ
เฮ็ดจับดีแน่
เอานี่เด่น
ชื่อของอีมี่สิเดียวเดียวก็ของมึงเนาะหมายนะ
อืม
เออพอดีเลยลุงบุญกะ
ใช่อย่างนี้
บ่ต้องสีออกไป
ป้าตา
อ้าวพวกแรงฉีกฉีกปั๊บเลย
เอาใส่แขนพ่อมาเลย
เอ้า
เนี่ยแล้วเขียนชื่อแน่ได้หาในป้ายนะ
เออ
บ่ได้เฮ้ยขนาดแขนสั้น
เออ
เออแขนสั่นไปจอย
เออมันใหญ่แล้วกันยิบเขาได้เด้นี่
ตั้งคักก็ดีเถื่อ
ไม่ใช่โอ้คักเลยเฮ้ย
เนาะ
เห็นว่าอันคืออันเพิ่นใส่อยู่อัน ประเทศไทยเนาะใส่ไปวัดเนาะ
ไปวัดไปยัง
เพิ่นเพิ่นผากมาให้บ่อน
โดยอันที่ฝากกระเป๋า
แมน
เขากำลังสิไปดิแม่
มาตอนนั้นอะไร
อ๋อที่ประจอยได้กระเป๋าบ่
โดยพี่พิมพ์
แมน
ป้าตาเขากำลังสิไปมันดินเลย
จอยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด
ได้ทุกคน
โอ้ย้
อ
โดย
ของพี่พิมพ์
ขอให้พี่อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะคนเจ็บจะได้ความไข่อย่ามีเด้อ
อันนี้ก็บังเอิญได้พ่อแม่พี่น้องลุงบุญก็เข้ามาแบบพอดีเลยได้
มีความสุข มึงเนี่ย
โอ้ย
ได้สีที่ข่อยมากเลย
บอกตอนแรกเราให้รอบป้าจอยมาลูก
อืม แมน
นั่นเดี๋ยวลำหน้าเหรอให้ฝากเจ้าของเอามือให้เด้อพอดี
เนาะ
อ๋อ
ลองตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมาเลยเสียงรถเลย
ก็เลยว่า
สีเขียวคือกันเนาะ
หอยใช้เขารถไว้จะดีก็เบิ่งแน่สีของข่อยนะ
เฮ้ย
ให้เพิ่นเบิ่งแน่ของข่อยนะ
แต่ละคน อ๋อ
ยังล่ะ
ใช่
<laughs> เอาข่อยก็สิชิ้นข่อยกะ
สีคือคือแรงแป๊ดแท้ๆเนาะ
สีแดง
<laughs>
แดงก็เสือไปสีหนึงติ
สีแดง แดงเลือด
สีไข่
มันของของอีมี่เป็นชื่อจะค่ายกันเสือกับสิน
เอาอันอันนี้
อืม
มันต้องชับกันแดง
ซับเด้
ต้องซับกันแน่นี่เด้
นี่เด้
ใส่กับสีไข่อ้าวแน่ผัวแล้วก็จับเบิ่งเฮ้ย
ตา
จับเบิ่งก่อนใส่ทางไหนนี่น่ะ
เออ
<laughs> ใช่
เอาทางนี้แล้วเออ
นั่นแหละทางหัวนะ
อืม
ต้องเป็นกระเทย
หุ่น
อืม
ลุงบุญเฮ็ดแหละ
งามเลย
งามเลยงามเลย
งามได้
งาม
งาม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 
สินี่
ซื้อให้เมียเด้อบัดน่ะ
<laughs>
<laughs> คักได้หุ่นน่ะ โอ้ยหลานก็ได้
ของมันขาวไปจอยคอยาวเนาะ
เสียงหัวเพิ่น
ช่วง
อืม
อืม
อ้าวพูดดีกะ
นั่นกัน
เฮ้อทางนี้กะ
จะลุ่งตึงเพิ่นดิ
เออลุงตึงเพิ่น
อ้าวหนาวเพิ่น
นะ
เออ
สีข่อยมากเลยอ้าวแขนนะเฮ้ยขาแขน
อืม
เนาะ
ของข่อยแคน
แขนมันนั่นน่ะ
แคน เยอะเยอะประมาณ
แขนติก
งามงามแล้วงามแล้ว
งามเลย
งามแล้วงาม
เสือนี่เสือนี่เบิ่งทรงใหญ่ซื้อได้แต่เวลาใส่เข้าไปบ่ได้ใหญ่ได้
น้องอยู่เนาะ
แม่เขากำลังสิไป
มันเป็นแค่แบบ
แม่น
แม่
ยืดเนาะ
มันเป็นแพ้บ่เยอะ
เขากำลังสิไปดิ
ไปใช้ลูก
เอาอะไรของเรา
โอเคน้องพ่อแม่พี่น้องได้มอบให้ทั้งป้าจอยจะท้องไว้สิเอาเมื่อเอาเทือน้พุ่นได้
โอ้ยหอดแล ว
โดย
หอดแล้ว
เพิ่นมา
มา
โอ้ย
พอดีก็
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยให้
หลายๆเนาะโดย
ขอบคุณเพิ่นแน่
อะไร
<laughs> ได้วัดอยู่คนแน่เที่ยวนี้ประตูไปตู้ก็ล่องตะพื้ตะพื้ <laughs> ได้
บ่ได้ว่าไม่ตุ
ได้
แล้วพอดีได้ไปตู้ประตูก็ได้ ได้วัดอยู่คน
สินแบบนี้บ้านเฮาบ่ได้มี
อันที่ของผู้ชายน่ะสีเดียวกันเลยวัดกูคน นะให้ทั้งบ่เตียงเพิ่นเอาให้นะ เพราะว่ามันอยู่มันมาบ่ครบเนาะ ลุงบุญกับตะกี้ว่าใช่บ่เตียงเอาไปให้คอยว่าเอามาโลดเอามาโลดว่ะคอยสิเอาเมื่อว่ะ
ตกแรงแลป้าจอยสิยิบ ไอ้หนุ่มลงใส่บาทเนาะ
เดือนเก้าไปจอย
อืมว่าแล้วว่าตกแรงว่าเดือนเก้าเลยตักบาทเดือน
ขึ้นเนาะ
อืม
<laughs> เดือนเก้าเดือนสิบ
ไปเย็บเลย
แมน
ไปยิบแล้วโอ้ยเงินให้แล้วเว้ย
โอเคพ่อแม่พี่น้อง
เดือนสอง
<laughs>
กินนี่บ่อยซื้อให้วันนี้เอาเงินไว้ด้วยยิบเพิ่นว่า
เอาเฮ้ยขาเงียบก่อนเนาะ
เอาลูกข่อยก็คือรถแล้วพวง
อย่าเอาขึ้นนะนะฮะหมอขึ้น
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องจะท่องกายสิได้จบคลิปไปแล้ววันนี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ชาวทองคือเก่าเนาะขอบบุญขอบคุณทั้งพี่คิมหลาย
สีไข่นะงาม
ๆ เด้อเนาะที่ฝากมาให้เบิดทุกคู่ทุกคนวันนี้ดีใจหลายเนาะ
หลายๆเด้อ
เลยไปแล้วคลิปนี้ก็กลับคำว่าสบายดีเด้อโดยป้าพูดพูด
เว้ย
พูดพูดอ่ะสบายดีก่อนสบายดีป้าลุงก่อนสบายดีก่อน
ดืน
ไปสบายดีเดี๋ยว
โดยอ่ะสบายดีก่อนคุณน่ะยิงป้าจอยเลยบ่ได้กินหมูกระทะดอกแต่คลอบัดนี้ยิงเลย
ดืน
เดี๋ยวปะ
อืม